สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอ อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ เอ่อ เราผ่านซีรีส์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่มาน่าจะประมาณโห นานมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องทำใหม่อีกนะ ในวิดีโอ อี พี นี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะมาแชร์ trick นะครับ ที่บางคนน่าจะไม่รู้ เอาเป็นว่าผมตั้งชื่อมันว่า trick ยิง ad แก้เหงาแล้วกันคือผมมีความเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยิง ad แบบข้อความนะครับของ Facebook เนี่ยก็คือมันก็ยิงเหมือนเดิมนะก็คือเลือกวัตถุประสงค์ข้อความเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย clone ad หรืออะไร เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยจะมาลองสอนยิงโดยใช้วัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมดู อ่าแล้วลองเอา trick นี้ไปเล่นดู ว่า work ไม่ work นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เรามาลงสนามจริงกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็เข้ามาในตัวจัดการโฆษณาก่อนนะครับ อันนี้หน้าตาจัดการโฆษณาในคอมเนาะกดสร้างนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับว่าปกติเราก็จะเลือกวัตถุประสงค์ข้อความใช่ไหมจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่งวัตถุประสงค์นะครับ ที่สามารถยิง ad แบบข้อความได้นั่นคือ วัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมครับ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาไปยิงพวก conversion ยิงให้คนไปที่หน้าเว็บมี sale page ถูกไหมอันนั้นผมก็ว่าก็ basic ตรงตัวไม่ไม่ได้ดูมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้จะมาลองแชร์อีก trick หนึ่งนะครับ เป็น trick ยิง ad แก้เหงาแล้วกัน เข้ามาแล้วเนี่ยเราเปิด ซี บี โอ ตามปกตินะครับ สมมติว่าอยากจะยิงวันละสามร้อยบาทอ่ะกดถัดไป จะสังเกตว่ามันจะมีให้เลือกนะครับว่าจะส่งคนไปที่ไหนก็จะมีเว็บไซต์ มีแอป มี Messenger แล้วก็ WhatsApp เห็นไหมมันมี Messenger ให้เลือกด้วย ก็คือมันบอกว่าส่งผู้คนจากโฆษณา ไปยังสนทนากับธุรกิจของคุณบน Messenger โฆษณาของคุณจะปรากฏต่อคนที่มีแนวโน้มว่าจะเปิดแชทนะครับ ก็แสดงว่ามันสามารถยิง ad แบบข้อความได้อ่ะเดี๋ยวผมลองกำหนดกลุ่มเป้าหมายดูแล้วกันอ่าเซตกลุ่มเป้าหมายอะไรให้เรียบร้อยอ่ะมาดูตำแหน่งการจัดวางซิมันต่างจากการที่เรายิงแบบข้อความตรงไหนนะครับข้อดีอย่างที่ผมเคยเกริ่นๆไปในวิดีโอก่อนๆนะว่าถ้าเราเลือกวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมเนี่ยมันแทบจะโชว์ได้ทุกตำแหน่งการจัดวางเลยนะเนี่ยดูได้เลยเนี่ยเกือบทุกตำแหน่งเลย นะ กล่องข้อความ Instagram Explorer ฟีดข่าวฟีด Facebook ฟีด Instagram อะไรเงี้ย ขึ้นหมดเลยนะครับการค้นหาก็โชว์ได้นะครับในบทความ Article โชว์ได้หมดแต่จุดหนึ่งที่เป็นไคลแม็กซ์แล้วเราจะต้องมาแก้นะครับคือตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆอันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าโดยปกติถ้าโดยปกตินะครับ เอ่อเรายิงแบบข้อความเนี่ยไอตรงการปรับการนำส่งเนี่ยมันจะเป็น impression ถ้าเราถ้าเราเกิดยิงวัตถุประสงค์ข้อความนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัตถุประสงค์ในส่วนของเอ่อของจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยมันจะเลือกเป็นจำนวนคลิกกับการเข้าถึงไม่ซ้ำกันต่อวัน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าถามผมว่าแนะนำว่าควรเลือกตัวไหนนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเป็น default ก็คือเป็นจำนวนคลิกลิงก์ก็ได้แต่ถ้าในวิดีโอ อี พี นี้ผมจะลองเลือกเป็นการเข้าถึงไม่ซ้ำกันครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาลองยิง ad แบบแก้เหงา การเข้าถึงที่ไม่ซ้ำกันก็คือมันจะนำส่งโฆษณาของเราครับไปยังผู้คนให้มันแบบมากที่สุดเลยครับในแต่ละวัน คือมากเท่าที่จะมากได้ยิ่งกว่า impression อีก ซึ่งอันนี้ผมมองว่าก็แปลกใหม่ดีเผื่อเราอาจจะได้ไปเจอลูกค้าใหม่ๆจากการยิงวัตถุประสงค์นี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเกณฑ์การเรียกเก็บเงินยังคงเป็น impression เหมือนเดิมนะแต่แต่อย่างที่บอกก็คือจะต่างกันแค่ตรงการปรับการนำส่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นของวัตถุประสงค์ข้อความเนี่ยมันก็จะเลือกเป็น impression เนาะอันนี้ก็จะเป็นการเข้าถึงที่ไม่ซ้ำกันแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนใหม่ก็อาจจะเป็นคลิกลิงก์ก็ได้แล้วแต่นะครับคราวนี้ตรงตำแหน่งการจัดวางเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบอัตโนมัติดีกว่า เพราะว่ามันจะได้จัดการของเราได้ง่ายนะครับส่วนไอการคลิกลิงก์หรือไม่คลิกลิงก์เนี่ยหรือจะเป็น impression อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะแต่ถ้าอยากลองเล่นดูจะเป็นการเข้าถึงแบบไม่ซ้ำกันก็ได้นะครับแต่ก็จะมีปัญหาก็คือมันจะไม่สามารถไปโชว์พวก Instagram หรืออะไรพวกนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเพิ่มรูปภาพลงไปดูนะ สมมุติว่าผมอยากจะเอารูปภาพนี้มายิงอ่ามันก็จะมีให้ครอบตัดด้วยนะครับว่าถ้าไปโชว์บน Story ขึ้นแบบนี้โชว์บน feed ขึ้นแบบนี้โชว์บน Article ขึ้นแบบนี้เอาไหมอ่าโอเคถ้าเอาเพิ่มการ์ดรถลง Instagram Story นะครับ กดเรียบร้อยอ่าพอใส่รูปไปเสร็จปุ๊บไอ้ที่มันแจ้งเตือนเมื่อกี้ก็จะหายไปหมดละเราก็จะได้รูปเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมมีตำแหน่งการจัดวางขึ้นโชว์ให้หมดเลยว่าโชว์ตำแหน่งไหนขึ้นแบบไหนแล้วจะสังเกตว่าทุกตำแหน่งก็จะมีปุ่มให้ส่งข้อความนะครับแล้วก็ใส่ข้อความหลักข้อความพาดหัวตามที่เราชอบไป แบบนี้เลย นะครับข้อความพาดหัวอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มส่งข้อความเนาะแชทบอทก็เลือกเลยจะใช้แบบที่มีอยู่หรือสร้างใหม่เสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ แค่นี้เองครับแค่นี้เองเราก็จะได้การยิง ad ข้อความแบบใหม่แล้วอันนี้ผมเรียกว่าเป็นการยิง ad แบบแก้เหงาเนาะบางทีแบบยิงข้อความแบบเดิมๆก็น่าเบื่อเริ่มอาจจะไม่ค่อยได้มีผลลัพธ์และลองมาลองวิธีใหม่ๆดูบ้างลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงแจ้งผมทาง Fanpage เนาะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมเลยครับขอฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นะครับก็จะมีช่องทางที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Channel นะครับ Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยคือคอมเมนต์คำว่าขอบคุณนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้ผมทำคลิปฟรีๆออกมาให้ดูด้วยไม่ต้องคิดจะมาจ้างนะครับดูแลแฟนเพจยิงโฆษณาผมไม่ได้รับนะอันนี้เป็นงานฟรีนะครับมาทำเพื่อช่วยเหลือสังคมเงินมีเยอะแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอยากมาแบ่งปันแล้วกันช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็น ไลน์ แอด แอท ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ ก็เข้ามาแล้วกด follow ได้เลยเวลามีวิดีโอใหม่เวลามีคลิปใหม่จะ broadcast แจ้งเตือนก่อนนะครับช่องทางที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Fanpage นะครับจะเป็นสูตรสีดำแบบนี้จะมีชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยชื่อภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเลยเข้ามาแล้วกดไลค์ กดติดตามเพจนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดเขาเรียกว่าแจ้งเตือนของเพจให้ด้วยตั้งเป็นรายการโปรดหรือเป็น See First ก็ได้ช่องทางสุดท้ายจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับเป็นสูตรสีน้ำเงินแบบนี้มีชื่อภาษาไทยอย่างเดียวนะครับก็ถ้าเพื่อนยังไม่เต็ม add friend กันมาได้ถ้าเพื่อนเต็มแล้วก็กด Follow แล้วก็อย่าลืมกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ